กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่นี่แล้วก็ที่อยู่หน้าจอทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยค่ะ แววๆเสียงดนตรีประกอบเหมือนกับจะส่งดิฉันขึ้นไปรบกับใครไม่ทราบนะคะ รบก็รบค่ะวันที่สิบสามเรามีนัดกันนะคะ ทำไมถึงต้องรบวันนี้พูดสั้นๆเพราะว่ามีนักปราศัยรอคิวเยอะแยะเลยนะคะ ทำไมถึงต้องออกมาในวันที่สิบสาม หลายคนอาจจะมีคำถามนะคะ บางคนเนี่ยก็ประเภทหมดทางไปแล้วอะสร้างภาพต่อก็ไม่ได้เรียกร้องภาพให้สื่อไปนำเสนอข่าวต่อก็ไม่ได้ก็ตั้งคำถามมา ดิฉันอยากจะเอ่ยอย่างนี้นะคะเมื่อวานพอดีได้มีโอกาสกลับมาดู Facebook หลังจากที่ บินไปต่างจังหวัดพักใจมาหนึ่งวันนะคะ ก็เห็นเจ้าพ่อนะเจ้าพ่ออ่างคนหนึ่งเขาลง หน้า Facebook เขียนไว้ว่าทำไมถึงต้องปฏิรูปแล้วทำไมลุงกำนันสุเทพถึงต้องออกมาปฏิรูปตอนนี้ ทำไมไม่ทำตอนที่เขาเป็นรัฐบาลทำไมไม่ทำตอนที่ยังอยู่ในตำแหน่ง ดิฉันก็อยากจะตอบอย่างนี้นะคะ อยากชวนพ่อแม่พี่น้องย้อนกลับไปดูเหตุการณ์บ้านเมืองเราก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บ้านเมืองเราเคยมีไหมการคอร์รัปชันขนาดใหญ่ ตั้งแต่ มีประวัติศาสตร์ประเทศไทยมาเคยมีไหมคอร์รัปชันขนาดใหญ่ มีไหมคะ มีใครที่หน้าด้านหน้าทนแก้กฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตัวเองและพวกพ้องซุกหุ้นมีไหม ถ่ายเทหุ้นให้คนรับใช้คนขับรถใครก็แล้วแต่เคยมีไหม มีใครไหมที่ทำลายระบบศีลธรรมจริยธรรมในบ้านเราอย่างขนาดใหญ่เช่นนี้เคยมีไหมคะ ดิฉันเกิดมาอ่านประวัติศาสตร์การเมืองไทยมาอ่านประวัติศาสตร์การเมืองโลกมา ไม่เคยเจอใครที่ชั่วได้ขนาดนี้เท่ากับที่ทักษิณและลิ่วล้อเขากำลังทำอยู่ อ่านประวัติศาสตร์ของฟิลิปปินส์ จับหนังสือมาให้ดูด้วย ประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีมาโกสว่าคอร์รัปชันว่าเลวร้ายแล้วนะก็ยังไม่มากมายเท่ากับทักษิณชินวัตรและลิ่วล้อของเขา มาโกสว่าเลวว่าชั่วว่าโกงก็ไม่ได้สั่งให้ลูกน้องมาเผาบ้านเผาเมืองเหมือนที่ทักษิณทำ อันนี้แหละ คือสิ่งที่บอกว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราต้องปฏิรูป ใช่ไหมคะมันถึงเวลาหรือยังที่ต้องปฏิรูปพ่อแม่พี่น้องคิดดีๆก่อนหน้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ เป็นต้นมา บ้านเมืองเราเคยอยู่กันได้ด้วยความสงบสุข ความเห็นต่างคิดต่างเราเถียงกันด้วยปัญญาเราไม่ค่อยแทบจะไม่มีเลยที่คิดต่างแล้วอุ้มฆ่าอุ้มหาย ไม่มี น้อยมาก แต่พอทักษิณขึ้นมาทนายสมชัยนิรภัยจิตของดิฉันเนี่ย ขึ้นมาทำงานเพื่อปกป้องความอยุติธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถูกกระทำความอยุติธรรม สิ่งที่ท่านได้รับกลับคืนคืออะไร ถูกอุ้มหาย ใช่ไหมคะ คุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรรู้ความข้างในเข้าเป็นไงคะ ถูกอุ้มฆ่าเหมือนกันใช่ไหม นี่หรือ นี่หรือคนที่เรียกว่า ใฝ่ใจในระบอบเสรีประชาธิปไตยไม่ใช่หรอกทรราชชัดๆนั่นแหละ บอกไปเลย แล้วมีอีก หลังจากตัวเองลงถูกไล่ลงนะถูกเตะลงถูกถีบลงอ่ะ ลงไปเสร็จแล้วก็ยังเอาพี่เขยเข้ามาอีกเอาน้องสาวขึ้นมาอีกคนไทยเนี่ยแสนจะใจดีให้โอกาสอดทนเป็นที่สุดให้โอกาสครอบครัวนี้มาเยอะมากแต่สิ่งที่เขาทำ นอกจากจะไม่เคยสำนึกผิดโกงกินซ้ำซ้อนผลประโยชน์ทับซ้อนสารพัดทำลายระบบศีลธรรมทำทุกอย่างเพื่อให้ตนเองได้ประโยชน์ ทำทุกอย่างไม่สนใจพี่น้องประชาชนที่ออกมาเรียกร้อง เราเดินขบวนกันกี่ครั้งพี่น้องชาวนาชาวไร่เดินขบวนกันเท่าไหร่มีไหมที่คนในรัฐบาลของตระกูลชินวัตรเนี่ยมันจะเคยเห็นหัวพวกเรามีไหมคะ มันถึงคราวต้องปฏิรูปไหม แล้วทำไมต้องเป็นลุงกำนันสุเทพ ดิฉันบอกเลยนะคะไม่เคยรู้จักลุงกำนันสุเทพเป็นการส่วนตัว พี่น้องหลายคนในที่นี้หลายคนอาจจะไม่เคยเลือกพรรคประชาธิปัตย์เลยก็ได้ หลายคนอาจจะไม่ได้เลือกลุงกำนันสุเทพเลยก็ได้ เวทีแห่งนี้ถ้าไม่มีลุงกำนันสุเทพตัดสินใจเสียสละตนเองกระโดดลงมาสู้กับรัฐบาลที่มันช่อฉนสู้กับคนซึ่งมันใจดำอำมหิตเป็นยักษ์เป็นมาร ถามจริงๆใครจะเสียสละลงมาสู้ให้เรา ใครจะลงมาเป็นแกนนำให้เรา ไม่ได้ว่ามายกย่องลุงกำนันสุเทพเพราะดิฉันกับลุงกำนันไม่มีผลประโยชน์ใดๆต่อกัน แต่ดิฉันเห็นความเสียสละของลุงกำนัน ท่านทำงานการเมืองมา สามสี่สิบ ปี รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ในชีวิตท่านก็คงตกใจเหมือนกันทำงานการเมืองมาไม่เคยเห็น รัฐนักการเมืองคนไหนที่ฉ้อโกงฉ้อฉลเห็นแก่ประโยชน์ตนเองได้เท่ากับที่ทักษิณทำลุงแกก็คงตกใจเหมือนกันรับไม่ได้แกถึงต้องยอมสละตนเองลงมาเป็นแกนนำนี่แหละ ดิฉันอยากบอกนะ ดูไปลุงกำนันเนี่ยถ้าในหลักศาสนาคริสต์เนี่ยวันสุดท้ายที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนจะมีโจรสองคนถูกตรึงขนาบข้าง โจรนะทำทำร้ายทำชั่วมาตลอดชีวิตโจรคนหนึ่งมันกลับใจได้ในวินาทีสุดท้าย สิ่งที่ในคัมภีร์ไบเบิลสอนคือไอ้โจรที่มันกลับใจได้มันได้สวรรค์ ลุงกำนันสุเทพเนี่ยถ้าในทางพุทธดิฉันมองว่าเหมือนองคุลีมาน รู้แล้วว่าความดีความชั่วเป็นอะไร สุดท้าย บั้นปลายชีวิต ตระหนักแล้วเข้าใจแล้วว่าชีวิตที่ผ่านมาการทำงานการเมืองที่ผ่านมามันมีผลดีผลเสียอย่างไรแน่นอนลุงกำนันไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ดิฉันก็เชื่อ มีคนต่อว่าด่าทอลุงกำนันเยอะแยะดิฉันเชื่อ คนเรามันจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้ แต่ขอให้ชั่วน้อยๆหน่อยอย่าให้ชั่วร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนทักษิณและลิ้วล้อแล้วกัน เพราะฉะนั้นดิฉันถึงบอกว่า ถ้าลุงกำนันไม่เสียสละลงมาดิฉันก็มองไม่เห็นเหมือนกันว่าคนที่อ้างตัวเองว่าดีๆในประเทศนี้เนี่ยจะมีใครกี่คนที่จะกล้าลงมานำพวกเรา เราอดทนเรายอมทนเราต้องอยู่กับความกลัวมาหลายปีแต่พอลุงกำนันแกประกาศสละตนเองออกมานำปุ๊บพวกเราพร้อมใจกันกระโดดมาร่วมเวทีเลยใช่ไหมคะ นี่แหละ ความอึดอัดคับข้องใจเราฝากไว้กับลุงกำนันในฐานะที่ท่านเสียสละตนเองเป็นแกนนำดิฉันอยากจะตอบคำถามไปยังคนที่ตั้งคำถามไอ้เจ้าพ่ออ่างคนนั้นน่ะ วันหนึ่งที่คุณสร้างภาพกระโดดลงมาเล่นการเมืองคุณบอกคุณล้างมือในอ่างจะทองคำทองคำเก๊อะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณก็มาสาวไส้ตำรวจว่ารับสวยยังไงทำธุรกิจอ่างยังไงเพื่อจะให้มันได้อยู่มา ได้ดีอยู่รอดมาได้เพื่อจะเอาตัวรอดจากการเก็บส่งเก็บสวยวันหนึ่งคุณสร้างภาพอย่างนั้นว่าคุณอยากจะเป็นคนดีแต่วันนี้ดิฉันก็อยากจะบอกคุณว่าไอ้ที่คุณสร้างภาพแล้วคุณก็เอานามสกุลคุณไปติดตามป้อมตำรวจทั้งหลายแหล่เนี่ย มันบอกมันไม่สามารถจะประกาศได้ว่าคุณกลับตัวกลับใจเพราะว่าสันดานแท้ๆของคุณมันก็ยังเป็นสันดานอยู่อย่างนั้นแหละมันจับมันกลับตัวไม่ได้หรอก อย่ามาอิจฉาลุงกำนันสุเทพเลย ใช่ไหมพี่น้อง แล้วมีอีกนะมีคนว่าเวทีนี้เป็นเวทีประชาธิปัตย์เป็นเวทีคนใต้ หลายคนบอกคนใต้ตัวดำใจดำน่ากลัวดิฉันยืนยัน ดิฉันสัมผัสคนใต้มาหลายปีเป็นสิบปี ตัวดำก็จริงแต่ใจดียืนยัน ดิฉันทำงานวิจัยคนใต้ รู้เลยวิถีชีวิตคนใต้ เอาจริงพูดจริงจริงใจ เช้ามา นั่งเจรจาสนทนาการเมืองพูดกันตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อมดูเหมือนจะดุดันแต่ขอโทษคนดุดันแบบนี้แหละจริงใจมากกว่าคนที่ปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ แล้วนอกจากคนใต้ที่นี่ที่ดูเหมือนจะเยอะแล้ว คนอีสานเนี่ยโทรมาให้กำลังใจดิฉันเลย ดิฉันเป็นหนี้บุญคนคนใต้และคนอีสานเพราะเวลาลงพื้นที่ทำงานวิจัยอาศัยข้าวแดงแกงร้อนของพ่อแม่พี่น้องทั้งภาคใต้และภาคอีสาน ในการที่จะไปเก็บข้อมูลไปวิจัยไปไหนก็แล้วแต่ คนอีสานใจดีมีน้ำใจจริงๆต้องยอมรับ แล้วใครที่บอกเวทีนี้ไม่มีคนภาคอื่นขอโทษนะคะเช้าๆคุณช่วยดูบลูสกายหน่อยก็ได้ค่ะม่วนขนาดนอกพี่น้องเนอะ เพื่อนดิฉันมาจากเชียงใหม่ เมื่อคืนเราก็เจอกัน คนเชียงใหม่ยังมาเลย ไม่ใช่ว่าคนเชียงใหม่จะไม่รักชาติไม่รักประเทศคนเชียงใหม่สำนึกดีรักประเทศชาติเยอะแยะมากมายเชียงใหม่วันนี้มีเวทีของกปปส.เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนไทยที่รักชาติรักคุณธรรมรักศีลธรรมรักประเทศชาติที่จะให้เดินไปในทางที่ถูกต้องมันไม่ได้บอกหรอกว่าจะต้องเป็นเฉพาะคนใต้เท่านั้นคนทุกคนในประเทศนี้มีสิทธิ์จะรักชาติรักความถูกต้องชอบธรรมทั้งนั้นค่ะ แล้วอยากจะฝากไว้นะคะ ท่านพุทธทาสบอกว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศ การต่อสู้ในฟิลิปปินส์ขับไล่มาโกส บาทหลวงแม่ชีเดินนำหน้าประชาชนในการออกมาเดินขบวนขับไล่คนทรราชคนที่มันกินชาติผ่านบ้านผ่านเมืองคนที่มันทุจริตคอร์รัปชันมหาศาล วันนี้ดิฉันอยากบอกว่า เราทุกคนไม่ว่าคน นับถือศาสนาใดคนที่เป็นบอกว่าเป็นไทยพุทธเป็นไทยมุสลิมมาลายูมุสลิมหรือเป็นคริสต์เป็นอะไรก็แล้วแต่ เราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแผ่นดินนี้เป็นที่เกิดและควรจะเป็นที่ที่เราจะตายได้อย่างสงบสุขใช่ไหมคะ ไม่มีเวลาอีกแล้วที่เราจะมานั่งรอว่าให้เวรกรรมมันตามทัน ไม่มีเวลาอีกแล้วที่เราจะมารอ วันนี้ผู้คนลุกขึ้นมาทั้งประเทศจำนวนมหาศาลดิฉันบินปีใหม่กลับไป ภาคใต้ไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนในภาคใต้แล้วก็มีโอกาสแวะไปจังหวัดกระบี่แป๊บหนึ่ง ชื่นใจเหลือเกินไม่ทราบประชากรทั้งจังหวัดกระบี่มีกี่คนแต่ตลอดรายทางที่ผ่านไปร้อยกว่ากิโล ธงชาติไทย ป้ายกปปส ป้ายปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้งเต็มพรึดทั้งจังหวัดเลยค่ะ อันนี้ชื่นชม อยากให้ทุกจังหวัดลุกขึ้นมาแบบนี้เพราะถ้าเราไม่ยอมลุกขึ้นมาคราวนี้มันไม่มีโอกาสจะลุกขึ้นอีกแล้ว ไม่ลุกขึ้นคราวนี้ไม่มีโอกาสจะลุกขึ้นมาต่อสู้อีกแล้ว เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบสอง ที่เราออกมาเยอะสุด รัฐบาลนางยักษ์ใจมารอำมหิตก็ไม่เคยเห็นหัวพวกเราอยู่ดี ฉะนั้น ทุกจังหวัด ดิฉันเชิญชวนนะคะวันที่ สิบสาม เรามีนัดกัน สองมือสองเท้าของเราประชาชนคนสามัญนนี่แหละค่ะที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่ออนาคตของเราเพื่อลูกหลานของตัวเราอย่ารอให้โชคชะตาหรือฟ้าดินลิขิตเลยสองมือสองเท้านี่แหละ ต่อสู้แล้วได้ผลเห็นจริงไม่ต้องใช้อาวุธใดๆจำนวนมวลมหาประชาชนทั่วประเทศเท่านั้นที่จะโค่นล้มรัฐบาลเพียงแค่หยิบมือที่มันยังลอยหน้าลอยตาอยู่นี้แหละดิฉันเชื่อทำได้ค่ะทำได้ ตลอดชีวิตของดิฉันต่อสู้มาตลอดเหมือนกัน ไม่เคยรอฟ้าดิน เอาหลักธรรมนำใจในการต่อสู้ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมาย ไม่ใช้ความรุนแรง ไม่ละเมิดกฎหมาย แล้วก็ใช้หลักธรรม จริยธรรม หลักคุณธรรมในการดำเนินชีวิตต่อสู้มันทำได้ ก่อนก่อนลงจากเวที เพราะดิฉันเห็นมีคนหลายคนที่นั่ง เข้าคิวรอจะมาให้ความรู้กับพี่น้องเนี่ย ดิฉันก็อยากบอกนะคะว่า ถ้าท่านทบทวน ย้อนหลังกลับไปก่อนทักษิณชินวัตรขึ้นมา ประเทศไทยเราเคยสงบสุขอยู่ด้วยกันอย่างดี มีรอยยิ้ม จะหนักบ้างเบาบ้าง จะวิกฤตบ้างเศรษฐกิจหรือวิกฤตการเมืองบ้าง เราคุยกันได้ด้วยเหตุผล เราไม่เคยเอาความรุนแรง เราไม่เคยเอาเพลิงมาเผาบ้านเผาเมืองของเราใช่ไหมคะ ดิฉันอยากเห็นสังคมไทยเป็นแบบนั้น พี่น้องคะ มีท่านไหนไหม ที่อยากจะเห็นพ่อแม่หรือบุคคลอันเป็นที่รัก ถูกมะเร็งร้ายกัดกินแล้วก็ปล่อยให้ตกตายไปต่อหน้า มีใครยอมแบบนั้นไหมคะ ดิฉันคนหนึ่งไม่ยอม วันนี้สังคมไทยเราถูกมะเร็งร้ายที่ชื่อว่าระบอบทักษิณมันกัดกินเราอยู่ เราต้องลุกขึ้นมาหยุดมันให้ได้ วันที่สิบสามต้องหยุดมันให้ได้ แล้วหลังจากนั้น ช่วยกันค่ะ ช่วยกันรักษาไอ้โรคมะเร็งร้ายฆ่าเชื้อร้ายให้หมดใครได้ประโยชน์จากการปฏิรูป ไม่ว่าเสื้อสีใดไม่ว่าคุณเป็นใครในแผ่นดินนี้ เราผู้มีจิตกุศลในการที่จะปฏิรูปชาติบ้านเมืองให้เดินไปในทางที่ถูกต้องชอบธรรม เราไม่เคยคิดว่าเราปฏิรูปแล้วจะเฉพาะตัวเราคนเดียวเพราะเราได้ก้าวพ้นความเป็นตัวตนของเราแบบที่ทักษิณเขาทำไปแล้วเรามีจิตที่จะทำการปฏิรูปเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวมใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ดิฉันบอกแล้วนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมวันที่ห้าไปฟิตร่างกายนะคะแล้วก็เดินด้วยกันเพื่อการปฏิรูปประเทศไทย ไม่ยอมให้โชคชะตาฟ้าลิขิตตัวเราลิขิตชีวิตเองได้วันที่สิบสามพบกันทั้งแผ่นดินค่ะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณค่ะ
ปรบมือดังๆพี่น้องครับ